ข้อ2เฉลยอะไร ข้อ2คอควาย ข้อ3ข้อ3งองู ข้อ4คอควาย ข้อ5คอควาย ข้อ6กอไก่ข้อ7
Wow.
คอควายข้อ8ขอไข่ข้อ9ข้อ10 10 10คอควาย11งองู12 13 14 15 16 17 18 19 20เอาใครได้เต็ม20ยกมือขึ้น ไม่ผ่านอีก สุ่มคนได้18นะคะสุ่มคนได้18
Wow.
เอาพี่อุ๋งอิงเก็บ อุ๋งอิงเก็บเลยลูกอุ๋งอิงเก็บเลยเก็บเลย คนนี้ไม่ผ่าน
Wow.
คนนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ